สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงค่ะของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2564 นี้นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนทั้ง 3 สถานะ ไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่ คนคบคนคุยหรือคนโสดนะคะ เราก็ฟังได้จากคลิปนี้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะคะ หรือจะเป็นคนที่เกิดตามช่วงจังหวะวันที่ของเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งอาจารย์แพทย์จะทิ้งไว้ตรง description นั่นเองนะคะ ก็เข้าไปหากันได้นะคะ ตรง description จะมีการแบ่งช่วงวันที่ให้ดูค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์แพทย์ก็มี เขาเรียกว่าแบรนด์ค่ะซาลิก้านะคะลิปสติกซาลิก้าถือว่าเป็นลิปสติก สายมูห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะ เป็นลิปสติกที่ผ่านพิธีกรรมการปลุกเสกแล้วเรียบร้อย ซาลิก้ามาจากภาษาไทยที่ชื่อว่าสาลิกานั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 3 สี 3 แท่งที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ สีส้มนะคะ เบอร์ 01 คือสาลิกาสั่งงานนะคะ มีในเรื่องของการจารอักขระนะคะ มี อักขระเกี่ยวกับเรื่องของยันพิธีกรรมนะคะ ผ่านการปลุกเสกแล้วเรียบร้อยค่ะนะคะ คุณอยากให้การงานคุณคล่องการเจรจาเรื่องการงานดีนะคะ เหมาะสำหรับสาวสายมูก็ใช้สาริกา 01 สาริกาสั่งงานนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสาริกาสั่งเงินนะคะสาริกา 03 ค่ะนะคะ ส่วนอันนี้เป็นสาริกาสั่งรักนั่นเองนะคะ ความพิเศษของลิปสติกทั้ง 3 แท่งนี้คือสามารถ mix and match และผสมสีกันได้เพื่อให้เกิดเป็นสีใหม่ แต่ทุกครั้งที่ใช้จะต้องมีการร่ายคาถาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น สั่งซื้อได้ยังไงเข้าไปตรง description จะมีทิ้งลิงก์ของ Line Official ไว้ให้นะคะของสาลิกานะคะ ในนั้นก็จะมีวิธีการสั่งซื้อเบ็ดเสร็จเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทาง Line Official ได้ และก็มีบทสวดมนต์อยู่ในนั้นให้เรียบร้อยเลย ถ้าเกิดคุณได้ไปคุณสามารถคลิกเข้าไปใน Line Official แล้วก็ ดูบทสวดมนต์ได้ในทุกครั้งที่คุณจะทำการใช้ลิปสาลิกา 3 เซตนี้เป็นสาลิกาต้องมนนะคะ ก็คือจะได้ทั้งหมด 3 แท่ง หรือจะซื้อเป็นแท่งเดี่ยวก็ได้นะคะ ไปดูรายละเอียดได้ใน Line Official นะคะ โอเคค่ะ อ่ะสำหรับ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ ชาวราศีกุมเป็นเช่นไร เรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ ในสถานะของคนที่มีคู่นะคะ พลังงานใบแรกออกมาเป็น Knight of Pentacles ค่ะ ตามมาด้วย The Tower และ Page of Wands นะคะ Knight of Wands ค่ะ และสุดท้าย Queen of Wands นะคะ พลังงานของคุณชาวราศีกุมเนี่ยมันมีเกิดความรู้สึกอะไรที่มัน อึดอัดใจมีความรู้สึกอะไรที่มันสูญเสียไปในช่วงเดือนสิงหาคมนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการชะงักเอาความรู้สึกนะคะ ดูแล้วเนี่ยทิศทางของชาวราศีกุมนะคะที่มีในสถานะของคนที่มีคู่คุณจะได้พบปะเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตานะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยนะเป็นในเรื่องของการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานการริเริ่มอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องงานแทบจะทั้งนั้นเลยนะคะเพราะงานที่คุณติดต่อในแต่ละหน่วยหรือแต่ละคนเนี่ยจะนำพาในเรื่องของการเงินมาให้แต่มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่มีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณเกิดความรู้สึกที่เรียกว่าเสียความรู้สึกเกิดขึ้นได้อันนี้เป็นพลังงานที่คุณโชว์ออกมาณปัจจุบันนี้นะคะในช่วงเดือนสิงหาคมทีนี้เรามาดูซิพลังงานทางฝั่งคู่ของคุณเป็นเช่นไรบ้างนะคะ ของคุณโชว์ออกมาว่าคุณจะได้พบปะเกี่ยวพันกับผู้คนมากหน้าหลายตาเลยทีเดียวนะคะในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แล้วมาดูซิพลังงานของความรักของคู่คุณเป็นเช่นไร Ace of Winter นะคะ เจอกับไพ่8ดาบขึ้นมาเป็นใบแรกเลยแสดงว่าคู่คุณน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ Nine of Spring นะคะ รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึก อึดอัดใจไม่เป็นไปดั่งใจ Four of Spring นะคะ4ไม้เท้า Ten of Autumn 10เหรียญ และ Queen of Winter นะคะ ดูจากพลังงานความรักของ คู่ของคุณเนี่ยมองดูแล้วนะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะแต่มันความรู้สึกในใจเขารู้สึกเบื่อหน่ายกับอะไรบางอย่างนะคะมีความรู้สึกเครียดมีความรู้สึกกดดันนะคะและไอ้ความรู้สึกเครียดความรู้สึกกดดันเนี่ยมันอาจจะมาจาก ในเรื่องของหน้าที่การงานที่เขาทำอยู่หรือเขาโฟกัสอยู่แล้วมันไม่เป็นไปตามแผนหรือไม่เป็นไปตามที่เขาคาดคิดนะคะ แต่พอกลับมาหาคุณปุ๊บเนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับ ความรู้สึกของคู่คุณสักเท่าไหร่เพราะว่าคุณน่าจะไปโฟกัสกับผู้คนที่เข้ามาหาคุณมากมายในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกเฟลไปบ้างรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะแต่ถ้าถามถึงในเรื่องของความสัมพันธ์กันความรู้สึกหรือเป็นลักษณะของการติดต่อการมีปฏิสัมพันธ์กันยังมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอยู่นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยต้องมีความเด็ดขาดมีความชัดเจนนะคะในเรื่องราวของการแก้ไขปัญหาณตรงนี้ด้วยนะคะเพราะดูแล้วเนี่ยปัญหาและอุปสรรค ของตัวเขาเองเป็นเกี่ยวกับเรื่องของภาวะอารมณ์แต่ของคุณเนี่ยปัญหาอุปสรรคมาจากผู้คนที่คุณเข้าไปติดต่อคอนแทคด้วยหรือมีความเกี่ยวพันกันในแง่ของหน้าที่การงานและพอเวลา คนหนึ่งยุ่งเรื่องงานแต่อีกคนนึงเนี่ย ภาวะอารมณ์ไม่ปกติ อยากจะหาใครสักคนมาเป็นที่พึ่ง เป็นสภาวะอารมณ์ที่อยากจะโดน การปลอบประโลมหรือการเอาอกเอาใจ แต่คุณไม่ได้ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ เขาก็เลยเกิดความรู้สึกเบื่อหน่าย และเกิดความรู้สึกอึดอัดใจนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่โชว์ออกมาในฝั่งของเขา ทีนี้เรามาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณออกมาเป็นเช่นไรนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาว ราศีกุมภ์นะคะ ในด้านของความรักเป็นเช่นไรกัน ไพ่เดอะซันขึ้นมาเป็นใบแรกเลยนะคะ ตามมาด้วย Strength ค่ะ Six of Swords และ The Magician สุดท้ายเป็น 8 เหรียญ ดูแล้วทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะคะ มันจะปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะ มันจะได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน หรือการปรับความเข้าใจกันนะคะ ชาวราศีกุมที่เป็นเพศหญิงอาจจะมีความรู้สึกที่ต้องทำอะไรมากหน่อยนะคะ เพื่อเอาอกเอาใจคนรักและคู่ครองของคุณนะคะ เพื่อดึงใจดึงความรู้สึกเขากลับมา มีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากที่เราปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่า เป็นความรู้สึกแห่งการ มั่นอกมั่นใจเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักและความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันมีเกณฑ์ในเรื่องของความมั่นคงในระยะยาวด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้ลาภผล มีเกณฑ์ได้ลาภผลหรือได้รับการช่วยเหลือซึ่งกันและกันจากคนรัก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเดือนสิงหาคมนี้ปัญหาที่มีนะคะ จากการที่พลังงานของคุณโชว์ไปอีกอย่างหนึ่งปัญหาเรื่องงานเรื่องของคนส่วนของเขาเนี่ยเจอกับสภาวะอารมณ์ที่แบบต้องการเรียกร้องความเข้าอกเข้าใจ แต่ท้ายที่สุดจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับความเข้าใจกันได้ ผู้หญิงที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยในการแก้ไขปัญหานะคะ และในการที่จะแบบพยายาม แก้ไขให้มันผ่านพ้นไปทีละเปาะทีละเปาะ มีเกณฑ์ที่กลับมา return กลับมาเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดี และมีเกณฑ์ในเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีในเรื่องของการเงินและความมั่งคั่งมั่นคงเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามานะคะ ถ้าคุณสองคนปรองดองกันแล้วไม่มี เรื่องราวที่แบบทะเลาะเบาะแว้งกัน มากมายนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนรักนะคะ น่าจะได้โชคได้ลาภหรือมีเกณฑ์มีการเงินที่ดีมั่นคงขึ้น มันก็ส่งผลทำให้ความรักหรือบรรยากาศความรักดีขึ้นไม่เบาเลยทีเดียว มาดูซิไพ่ Romance Angel จะมาบอกอะไร Getting to know each other นะคะ ขอให้คุณเรียนรู้กันและกันให้มากกว่านี้นะคะ แล้วก็ healing family issue นะคะ ก็คือเป็นลักษณะของการที่ ให้ครอบครัวเป็นตัวเยียวยาความรู้สึกนะคะ เยียวยาอารมณ์นะคะ มันคือการร้องขอจากคนรักของคุณนะคะ past life relationship นะคะ past life relationship ก็ตรงตัวอยู่แล้วคือคู่จากอดีตนั่นเองนะคะ ความสัมพันธ์จากอดีตที่มันฝังแน่น มันฝังลึกอยู่ในความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ New Love นะคะ และ Passion ไพ่ออกมาในแนวทางดีนะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูแล้วทิศทางของความรักไม่น่าที่จะมีอะไรหนักอกหนักใจสักเท่าไหร่นะคะ คุณจะสามารถแก้ไขปัญหาทุกอุปสรรคให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ ขอให้จับมือกันแล้วก็ให้ความรักเนี่ยเติมเต็มนะคะ ความสุขให้แก่กันและกันนะคะ เพราะคุณก็ยังมี passion ต่อกันอยู่ และคุณทั้งสองคนก็เหมือนกับเป็นคู่ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะนะคะ ไอ้เลือกประเด็นเล็กๆน้อยๆก็อย่าเอามาเป็นอารมณ์นะคะ พยายามจับมือกันและมองไปข้างหน้าปัญหาอุปสรรคต่างๆ สามารถเยียวยาได้ให้พลังของครอบครัวเนี่ยเข้มแข็งและแข็งแกร่งเข้าไว้นะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายเป็นพิเศษนอกจากว่าให้จับมือกันก้าวผ่านข้ามพ้นปัญหาไปได้ แล้วก็มีความรักที่ดี ให้แก่กันและกันนั่นเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้จันแพทต้องไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ของคนคบคนคุยต่อนะคะ สวัสดีค่ะ เรามาถึง part ของคนคบคนคุยแล้วนะคะ มาดูซิว่าพลังงานความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้เป็นเช่นไรค่ะ Four of Summer นะคะ ไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกเลย ตามมาด้วย Knight of Winter Ace of Summer Seven of Summer และ Five of Autumn นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับน้อยอกน้อยใจอะไรบางใครบางคนนะคะFour of Summer นะคะไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาเป็นใบแรกเลย มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าไอ้สิ่งที่คุณต้องการมันไม่ได้กลับคืนมา ไอ้สิ่งที่เขาให้คุณมามันไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้สักเท่าไหร่ มันเกิดความรู้สึกที่มันไม่ balance กันนะคะ ไม่ให้แบบไม่เสมอกันอะไรประมาณนี้ นะคะ คุณมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจนะคะ อัศวินถือดาบขึ้นมานะคะ บางทีก็ทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นนะคะ แบบตัดพ้อหรือพูดจาอะไรที่แบบว่าตัดรอนนะคะ แล้วก็ในสถานการณ์มันโชว์มาว่า เป็นในเรื่องของการห่างหายกัน นะคะเป็นในเรื่องของการห่างหายกันการห่างไกลออกไปความรู้สึกเหินห่างความรู้สึกห่างไกลนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะภายในใจอ่ะ นะคะ ก็ยังวาดหวังถึงสิ่งดีๆนะยังอยากจะให้เขามอบสิ่งดีๆให้แก่คุณนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณอาจจะไม่ได้รับนะสิ่งที่เขาให้คุณมามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการอะไรประมาณนี้ทั้งๆที่ คุณอยากได้แต่คุณก็ไม่ได้บอกไม่ได้พูดว่าคุณอยากได้อะไรอย่างแท้จริงหรือไม่คุณอาจจะบอกแล้วก็ได้แต่เขาให้คุณไม่ได้เขาให้กลับมาได้เท่านั้นมันก็เลยเกิดความรู้สึกแห่งการขาดแคลนน้อยอกน้อยใจเนี่ยเป็นความรู้สึกที่มันโชว์ออกมาทางหน้าไพ่นะคะทีนี้เรามาดูซิใครคนนั้นของคุณเขารู้สึกเช่นไรกันในเมื่อคุณรู้สึกแบบนี้นะคะ ดูซิ ใครคนนั้นของคุณรู้สึกเช่นไร Knight of Pentacles อัศวินถือเหรียญ ยังคงยึดมั่นอยู่ในสิ่งที่ตัวเองทำคิดว่าทำถูกต้อง The Chariot นะคะ The Fool Nine of Swords และ Five of Cups มันเหมือนคุณห่างกันจริงๆด้วยแหละ แล้วเขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่าความรู้สึกเขาหยุดนิ่ง ใจเขาเริ่มที่จะดึงออกมาจาก ความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ ณ ตอนนี้สถานการณ์เหมือนต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างหันหลังให้นะ เขาก็ไปโฟกัสกับสังคมของเขานะ แต่ถามว่ายังคงคิดถึงคุณไหม พอคิดถึงขึ้นมามันก็เกิดความเครียดความกดดัน แต่มันเหมือนกับว่าจำเป็นที่จะต้องหักอกหักใจ เนี่ยความรู้สึกของเขามันเป็นแบบนี้ เหมือนคนสองคนคิดในคนละทางกัน ไม่เหมือนกัน แล้วก็ต้องการให้อีกฝ่ายเข้าใจความรู้สึกของแต่ละฝ่าย โดยที่ไม่มีการสื่อสารแบบตรงไปตรงมา คิดว่าถ้าทำแบบนี้เขาน่าจะรู้นะ แล้วฝั่งใครของคนนั้นของคุณก็คิดว่าทำแบบนี้ไปแล้วคุณก็น่าจะเข้าอกเข้าใจเขา เหมือนต่างฝ่ายต่างคิดต่างฝ่ายต่างทำ โดยที่ไม่ได้พูดถึงความต้องการที่แท้จริงของกันและกันนั่นเอง แล้วก็ตัดสินใจในการที่จะหันหลังให้นะคะ หันหลังให้กับความสัมพันธ์ หันหลังเดินจากกันออกไป แต่ดูซิแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตในเดือนสิงหาคมนี้มันจะมีเกณฑ์ปรับความเข้าใจกันได้เหมือนเดิมไหม ไพ่ออกมาใบแรก Empress ขึ้นมา King of Pentacles Ace of Swords Two of Wands The Sun การห่างกันสักพักหนึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ คุณสองคนจะได้ไปทบทวนความรู้สึกไปทบทวนสิ่งที่อยู่ภายในใจว่าจริงๆแล้วยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกันอยู่ไหมยังมีความคิดถึงต่อกันอีกไหมความผูกพันที่เคยสร้างเคยสะสมกันมาที่เคยก่อตัวมาเนี่ยมันมีพลังมากพอที่จะดึงเอา ความรู้สึกของคุณกลับเข้ามาหากันอีกหรือไม่นะคะ ก็เลยให้ตัดใจให้ห่างกันออกไปแต่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ห่างกันน่าจะห่างกันไม่นานหรอกนะคะมันมีความรู้สึกที่แบบว่ายังยึดมั่นถือมั่นอยู่ในความรู้สึกเดิมๆมันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้ติดต่อไม่ได้สื่อสารกันแต่ก็มีความเครียดความกดดันด้วยกันทั้งสองฝ่าย ยังลังเลยังสับสนอยู่ว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดีแต่ท้ายที่สุดแล้วไอ้การลังเลตรงนี้หรือการรอคอยเหมือนต่างฝ่ายต่างรอเนี่ยมันก็จะได้รับข่าวสารที่ดีไม่ใครก็ใครจะต้องลดอัตราตัวเองลงแล้วก็กลับไปคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อที่จะ วิเคราะห์ถึงปัญหาหาเหตุที่มาว่าทำไมมันถึงมีปัญหากันและทำไมถึงต้องเงียบหายกันไปนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เดี๋ยวการห่างกันจะทำให้คุณทั้งสองคนตกตะกอนความคิดว่าคุณยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าถ้ายังคิดถึงกันนะคะและรอคอยการกลับมาของกันและกันเนี่ยก็สามารถที่จะพูดคุยกันหรือพยายามปรับเปลี่ยนจูนความรู้สึกให้มันเข้ามาหากันเปิดตัวมาเป็นไพ่ Empress ก็แสดงว่ามันมีเกณฑ์ในเรื่องของความเข้าอกเข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารก่อให้เกิดความสัมพันธ์อันดีเกิดขึ้นนะคะ แม้สถานการณ์มันโชว์มาว่าอาจจะแบบสื่อสารกันไม่ค่อยมากสักเท่าไหร่แต่การห่างกันมันก็จะทำให้ความรู้สึกเนี่ยมันดูเข้มแข็งมากขึ้นดูซิว่าเราห่างกันแล้วเรารู้สึกยังไงเวลาที่ไม่มีใครคนนั้นอยู่นะคะไพ่บอกออกมาแบบนี้ว่าคือให้ห่างกันเพื่อที่จะคิดถึงกันนั่นเอง อ่ะดูซิ Romance Angel มาบอกว่าอะไร This could be the one อันเนี้ยคนเนี้ยน่าจะเป็น ใครคนนั้นของคุณก็จะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนั่นแหละนะคะมันอาจจะต้องมีบททดสอบเข้ามาในชีวิต children นะคะให้คิดอะไรแบบเด็กๆอย่าไปคิดเยอะนะคะการคิดอะไรเป็นเด็กๆความใสตรงนี้มันจะนำพาความสุขมาให้ถ้าเราคิดเยอะนะคะคิดป้องกันอย่างงู้นอย่างนี้ไปสมมติทุกอย่างมันก็ทำให้เราไม่กล้าที่จะแสดงออกในด้านไหนเลย forgiving and learning เขาบอกให้คุณให้อภัยแล้วก็ให้เรียนรู้จากทุกสิ่งที่ทำมานะคะจากคำพูดจากทุกเหตุการณ์นะคะที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ให้เรียนรู้กับมัน ว่าคุณยังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือไม่ถ้าอยากไปต่อให้อภัยกัน นะคะ True Love ค่ะมันอาจจะเป็นความรักที่แท้จริงก็ได้นะคะที่จะต้อง มีเกณฑ์ในเรื่องของการ พิสูจน์ ความรู้สึกพิสูจน์ดูว่าใจคุณสองคนยังสตรองหนักแน่นมั่นคงกันอยู่หรือเปล่านะคะ unrequited love แล้วรักที่ไม่ต้องการหรืออะไรที่มันแบบไม่ใช่ตัวจริงของจริงอ่ะมันก็จะได้หลุดออกไปจะได้หมดออกไปนั่นเองนะคะนั้นไพ่ออกมาเป็นแนวทางว่าก็ขอให้คุณเนี่ยนะคะ เรียนรู้ที่จะให้อภัยนะคะ ตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นรักที่แท้จริงก็ได้หรืออาจจะเป็นรักที่ยังไม่ใช่เป็นที่ต้องการก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้จากการที่เราจะต้องแยกกันหรือ separate กันนะคะดูซิว่ามันมีความคิดถึงกันอยู่ไหมถ้ายังมีความคิดถึงกันอยู่ให้กลับมารักกันใหม่ให้กลับมาพูดคุยกันอย่างเปิดอกตรงไปตรงมานะคะแล้วอะไรที่มันเป็นปมปัญหาก็จะได้จัดการแก้ไขแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่รักที่คุณต้องการแล้วก็ขอให้คุณ ปลดปล่อยและให้อภัยให้อภัยทั้งตัวเขาให้อภัยทั้งตัวเองเรียนรู้ที่จะเป็นเพื่อนกันต่อไปได้นั่นเองนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนคบคนคุยใน เดือนสิงหาคมนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับ part ของคนโสดต่อนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่คนโสดแล้วนะคะมาดูซิพลังงานความรักของคนโสดเป็นเช่นไรนะคะชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ไพ่ The Lover ขึ้นมาเป็นใบแรกค่ะตามมาด้วยไพ่1ดาบค่ะ คนโสดในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ก็ดูแล้ว เป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีคน ชื่นชอบคุณหลายคนเหมือนกันนะคะพลังงานของคุณโชว์ออกมาในแนวทางที่ดีนะคะคุณก็มักจะโปรยเสน่ห์ไปทั่วแหละนะคะมองหาความรักความสัมพันธ์นะคะแต่คุณก็ยังไม่ได้โฟกัสอะไรกับใครอย่างเต็มที่เพราะดูแล้วนะในช่วงเดือนนี้คุณน่าจะแบบได้พบปะเกี่ยวข้องกับผู้คน มากมายนะคะหลากหลายแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นด้วยอะไรที่คุณไม่ถนัดไม่เคยได้ทดลองทำนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นได้ทำในเดือนนี้นะคะ อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคได้แต่ก็คุณก็จะผ่านพ้นมันไปได้แล้วก็มีความมั่นคงมั่งคั่งในแง่ของการเงินหรือในสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะคะสำหรับชาวคนโสดที่เป็นราศีกุมนะคะทีนี้เรามาดูซิว่ามันจะมีพลังงานของใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะเรามาดูกันค่ะ ใบแรกออกมาเป็น Nine of Autumn นะคะ 9 เหรียญค่ะ Hello of Autumn เด็กถือเหรียญนะคะ และโอ้ Four of Autumn ค่ะ 4 เหรียญ <laughs> Ten of Winter นะคะ 10 ดาบ และก็ Two of Summer นะคะ 2 ไม้เท้านั่นเองนะคะอ่ะดูจากพลังงานตรงนี้นะคะ คู่ของคุณอาจจะไม่ใช่เป็นคู่ที่แบบว่า เข้ามาเพื่อในเชิงของความรักสักเท่าไหร่นะคะ คนที่เข้ามาติดต่อหรือเข้ามาเกี่ยวพันเนี่ย น่าจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือมีความเป็นเด็กค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ในการที่เข้ามาติดต่อเข้ามาเกี่ยวพันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงอาจจะเป็นลักษณะของการร่วมทุนกัน หรือการเขาเรียกว่าคิดที่อยากจะทำอะไรร่วมกัน เพื่อสร้างความมั่นคงเจริญเติบโตในอนาคต แต่มองดูแล้วน่าจะเป็นหุ้นส่วนหรือเป็น partner มากกว่าที่จะมีเข้ามาหาคุณชาวราศีกุมภ์ที่เป็นคนโสดนะคะ ดูแล้วพลังงานความรักมันยังไม่ได้โชว์ออกมาอย่างเด่นชัดสักเท่าไหร่นะคะ มันมองไปในแง่ของการงานและการเงินอย่างมากเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูซิว่าทิศทางแนวโน้มความสัมพันธ์มันเป็นเช่นไรนะคะ กับคนที่ติดต่อเข้ามาหรือ contact คุณเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Seven of Swords นะคะ บางทีการทำอะไรต่างๆ ก็อาจจะแบบว่าทำอะไรแบบไม่เปิดเผย มีอะไรแบบ มีนัยยะแฝงเร้นอยู่นะคะ ในเรื่องของราวที่เขาเข้ามาติดต่อหรือเข้ามาเกี่ยวพันกับคุณชาวราศีกุมภ์นะคะ The Magician ค่ะ Four of Wands นะคะสี่ไม้เท้า และไพ่ The Moon ค่ะ ตามมาด้วย Nine of Pentacles นะคะถ้ามองจากตรงนี้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการริเริ่มหรือการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆร่วมกัน อาจจะมีความเครียดความอึดอัดใจเจือปนอยู่ความเข้ากันไม่ได้ในบางเรื่องบางราวนะคะ แต่ในเรื่องของผลประโยชน์และเงินทองสุดท้ายมันจะคลี่คลายหรือมันจะเคลียร์กันได้อย่างลงตัว มองแล้วไม่น่าที่จะมีเรื่องอะไรที่น่าหนักอกหนักใจสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นคนโสดใน period นี้ความรักยังไม่เข้านะคะ แต่ก็จะมีหุ้นส่วนหรือ partner ต่างๆ ที่แบบว่าเข้ามา contact มาติดต่อคุณนะคะ คุณก็สามารถรับไว้พิจารณาได้ เพราะว่าเขาเหมือนจะนำเอาพาเอาในด้านของการเงินและความมั่นคงทางการเงินมาให้กับคุณคนโสดชาวราศีกุมภ์นะคะ เรามาดูซิว่าไพ่ Oracle นะคะ จะมาให้คำแนะนำอะไรอีกบ้างนะคะ ให้ไพ่เป็นตัวบอก อ๋อนะคะไพ่แห่ง การค้าขายเลยเนี่ยยื่นหมูยื่นแมวนะคะจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องมีความโปร่งใสชัดเจนนะคะหรือไม่ก็อาจจะต้องทำอะไรที่มันแบบว่าไปในทางลัดไม่ต้องไปยืนต่อคิวเข้าแถวรอคอยอะไรแบบยืดยาวนานเหมือนปกติอย่างเงี้ยเวลาที่คุณจะทำอะไรหรือติดต่ออะไรกับใครก็แล้วแต่กับคนใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะอาจจะต้องมีเกณฑ์ในเรื่องของการ ทำอะไรที่มันแบบไม่ค่อยตรงไปตรงมานัดอาจจะมีแบบทริกกี้นะคะหรือวนเวียนกลับไปทำเรื่องเก่าๆหรืออาจจะเป็นลักษณะของมีการที่มีผลประโยชน์อะไรร่วมกันส่งผลดีในแง่ของการเงินสำหรับชาวราศีกุมภ์ค่อนข้างมากในช่วงเดือนสิงหาคมนี้โอ้โหไพ่เงินขึ้น2ใบเลยนะคุณน่าจะมีโชคหรือได้รับเงินนะคะมาแบบไม่ได้คาดคิดนะคะจากใครที่เข้ามาติดต่อเกี่ยวพันกับคุณนี่แหละมาคอนแทคคุณนะคะแต่แล้วสุดท้ายระวังจะทะเลาะเบาะแว้งกันเองในภายหลังหรือมีปัญหาคอนฟ lict กันเองในภายหลังซึ่งช่วยกันดีในตอนแรกแต่อาจจะมีปัญหากันในตอนหลังได้ง่ายเพราะฉะนั้นก็เตือนให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าไพ่ใบนี้มันก็เป็นไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรอีกอันหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกเราเคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันก่อนแล้วแว้งกลับมาเป็นศัตรูเอามีดมาปักกลางหลังเราก็จะต้องระมัดระวังให้ดีนั่นเองนะคะสำหรับชาวราศีกุมที่เป็นคนโสดค่ะจบแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อาจารย์แพทก็ต้องขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย